สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 อินโดนีเซียยืนยันจะไม่ถอนตัวออกจากกลุ่ม BRICS แม้ว่าสหรัฐจะขู่ขึ้นภาษีเพิ่ม จากฐานเดิมอีก 10% หากประเทศสมาชิกใดนะครับดำเนินนโยบายที่ ถูกมองว่าแอนตี้อเมริกัน จาการ์ตาโกลบรายงานว่าอินโดนีเซียประกาศชัดเจนนะครับว่าจะยังคงเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ต่อไปแม้สหรัฐอเมริกาจะเตรียมเดินหน้าขึ้นภาษีศุลกากรอีก 10% ต่อประเทศสมาชิก BRICS ซึ่งอินโดนีเซียเพิ่งจะได้รับเข้าเป็นสมาชิกอย่างเต็มตัว ในปีนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้เตือนว่า รัฐบาลสหรัฐจะเรียกเก็บภาษีเพิ่มเติมดังกล่าวนอกเหนือจากภาษีฐานเดิมอีก 10% หากประเทศในกลุ่ม BRICS ยังคงดำเนินนโยบาย ต่อต้านสหรัฐซึ่งรวมถึงความพยายามใช้เงินสกุลท้องถิ่นแทนดอลลาร์สหรัฐในการค้า ระหว่างกลุ่ม ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่เรียกว่า de-dollarization ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาได้วิจารณ์นโยบายนี้อย่างหนัก โดยทรัมป์กล่าวหาว่า BRICS กำลังบ่อนทำลาย ระบบการเงินโลก พระยัตโยฮาดี รัฐมนตรี ประจำสำนักประธานาธิบดีของอินโดนีเซียระบุว่าจาการ์ตาพร้อม รับผลกระทบจากการเข้ากลุ่ม BRICS ซึ่งอินโดนีเซียเพิ่งเข้าร่วมเป็นสมาชิกลำดับที่ 10 เมื่อต้นปีนี้ เรามองว่านี่คือส่วนหนึ่งของผลที่ตามมาจากการเข้าร่วม BRICS และเราต้องเผชิญกับมัน ปรายัตโยกล่าวกับผู้สื่อข่าวในกรุงจาการ์ตา เมื่อคืนวันพุธ ที่ผ่านมา อินโดนีเซียกำลังเผชิญกับภาษีศุลกากร 32% นะครับจากสหรัฐสำหรับสินค้าส่งออกที่จะมีผล ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนี้นอกเหนือจากฐานเดิม 10% หากวอชิงตันเดินหน้าขึ้นภาษีอีก 10% ต่อสมาชิก BRICS สินค้าส่งออกของอินโดนีเซียไปยังสหรัฐจะต้องเผชิญอัตราภาษีรวม 42% ซึ่งจะเพิ่มแรงกดดันต่อเศรษฐกิจ ที่มีขนาดใหญ่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังพยายาม รักษาเสถียรภาพทางการค้าและกระชับ ความสัมพันธ์กับ BRICS ไทยเราเองก็โดนกำแพงภาษีจากสหรัฐ 36% นะครับแม้ว่าจะมีความพยายามจากรัฐบาลไทยเพื่อเจรจาแต่ว่าดูเหมือนว่าทางสหรัฐอเมริกาจะไม่สนใจนะครับความพยายามของ ไทยที่จะบรรลุข้อตกลงการค้ากับทางด้านสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้ที่เขียนจดหมายนะครับถึงรัฐบาลไทยแจ้งให้ทราบว่า สหรัฐอเมริกาจะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากไทยในอัตรา 36% โดยจะเริ่ม วันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้ พระยัตโยกล่าวเพิ่มเติมว่ามาตรการภาษีดังกล่าวยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดโดยอินโดนีเซียได้ส่ง แอรังกา ฮาตาโตนะครับรัฐมนตรีประสานงานด้านเศรษฐกิจไปเจรจากับสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐหรือ U.S. Trade Representative ที่กรุงวอชิงตันดีซี เพื่อแสดงท่าทีผ่อนคลาย ความตึงเครียดอินโดนีเซีย ผ่านบริษัทพลังงานแห่งชาติเพอร์ตามินาและบริษัทในเครือ กีลัง เพอร์ตามินาอินเตอร์เนชั่นแนลได้ลงนาม บันทึกความเข้าใจหรือ MOU กับ Exxon Mobil Chevron และ KDT Global Resources ในสัปดาห์นี้ ข้อตกลงเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของแผน ขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับสหรัฐที่อาจมีมูลค่ารวมถึง 34,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยในนั้นรวมการนำเข้าพลังงาน 15,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเสนอให้รัฐบาลสหรัฐได้ตอบโจทย์ข้อกังวลหลายประการของพวกเขาแล้ว ประยัตโยกล่าวพร้อมย้ำว่าอินโดนีเซียจะเดินหน้าต่อรองหากข้อเสนอปัจจุบันถูกปฏิเสธ มาตรการภาษีที่ทรัมป์ขู่ว่าจะใช้จะกระทบ 14 ประเทศรวมถึงญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เซอร์เบีย ไทย และตูนิเซียนะครับโดยมีอัตรา ภาษีศุลกากรที่แตกต่าง กันออกไป ซึ่งจะมีผลบังคับใช้วันที่ 1 สิงหาคม นี้นะครับ ภาษี ใหม่ของทรัมป์นะครับถ้าพูดไปแล้วก็จะทำให้กลุ่ม BRICS เลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะเร่งการลดบทบาทของดอลลาร์ ทั่วโลก โดยจะหนุนการค้า ด้วยการใช้เงินสกุลท้องถิ่นและระบบการเงินที่เป็นทางเลือก กลุ่ม BRICS ประกอบด้วยบราซิลรัสเซีย อินเดีย จีน เซาท์แอฟริกานะครับต่อมาก็มีการรับเอาประเทศต่างๆทั้งหลายเข้าร่วมเป็นสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นอิหร่านซาอุดิอาระเบีย UAE อียิปต์เอธิโอเปียนะครับรวมทั้งอินโดนีเซีย นอกจากนี้ก็จะมีการรับประเทศอื่นๆเป็นประเทศ partner นะครับหรือว่าหุ้นส่วน ซึ่งรวมทั้งไทยมาเลเซียเวียดนามนะครับและประเทศอื่นๆอีกด้วยการรวมตัวของกลุ่ม BRICS นี้ทำให้ประชากรนะครับเทียบเท่าประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของโลกรวมทั้ง GDP ก็เกือบจะครึ่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวกลุ่ม BRICS จึงมีอำนาจการต่อรองค่อนข้างที่จะสูงนะครับในเวทีการเงินโลกเมื่อเทียบกับกลุ่ม G7 นะครับแต่ว่าการรวมตัวกันนะครับของกลุ่ม BRICS จะต้องมีความ มีเรียกว่ามีการเดินหน้าอย่างมั่นใจนะครับและพร้อมที่จะ เพิ่มการค้าขายระหว่างกันเพื่อจะลดอิทธิพล จากลัทธิกีดกันการค้าของโดนัลด์ทรัมป์รวมทั้งการพึ่งพาตลาดสหรัฐ บูเกอร์ โอโล เลนะครับโอโมเลนะครับเลขาธิการพรรค คอมมิวนิสต์มาร์กซิสต์เคนยานะครับได้ออกมาเตือนว่าข้อเสนอของสหรัฐที่จะเรียกเก็บภาษี 10% จากการนำเข้าสินค้าจากกลุ่ม BRICS มีแนวโน้มที่จะส่งผลร้ายต่อสหรัฐเองและจะเร่งให้เกิดการเปลี่ยนผ่านทั่วโลกจากการครอบงำของดอลลาร์สหรัฐ ในการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว RT นะครับโอโมเล่อธิบายว่าแผน ภาษีดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่กว้างขึ้น ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อกอบกู้การเสื่อมถอยเชิง ยุทธศาสตร์ของจักรวรรดินิยมสหรัฐอย่างไรก็ตามเขายืนยันว่าแทนที่จะทำให้ประเทศ BRICS อ่อนแอ มาตรการดังกล่าวกลับมีแนวโน้มที่จะเร่งความพยายามของพวกเขาในการค้าขายด้วยสกุลเงินประจำชาติและพัฒนาระบบการเงินทางเลือก หาก ภาษีดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อโดดเดี่ยว โดยเฉพาะจีนรัสเซียและประเทศสมาชิก BRICS แล้ว สิ่งนี้จะยิ่งเสริมกลยุทธ์ การเปลี่ยนผ่าน สกุลเงินที่กำลังดำเนินอยู่และจะยิ่งทำให้การค้าขายด้วยสกุลเงินประจำชาติของประเทศ BRICS ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและยังเร่งให้เกิดระบบ การเงินทางเลือกและท้าทายอำนาจสูงสุดของดอลลาร์นี่คือสิ่งที่โอโมเลได้ให้ความเห็น คำเตือนของโอโมเลมีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยัน ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารว่าสหรัฐจะเรียกเก็บภาษีใหม่จากสมาชิก BRICS ในไม่ช้าโดยเขากล่าวเสริมว่า หากพวกเขาเป็นสมาชิก BRICS พวกเขาจะต้องจ่ายภาษี 10% และพวกเขา จะไม่ได้เป็นสมาชิกของ BRICS ได้นานนะครับนี่คือสิ่งที่สำนักข่าวรอยเตอร์ส ได้รายงาน ก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีซีริล รามาโฟซาแห่งแอฟริกาใต้กล่าวว่าความร่วมมือของกลุ่ม BRICS ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อเผชิญหน้ากับใครเป็นพิเศษ และเป็นเรื่องที่น่า ผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่ BRICS ถูกมอง ในแง่ลบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กลุ่ม BRICS เองจะยังคงมีอิทธิพลเพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่อง ในอีกด้านหนึ่งมาซูด เจคอบ อาเชเน่ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์วิจัยแอฟริการัสเซีย ในกานา ได้ให้ความเห็น ว่านะครับ เมื่อเดือน พฤศจิกายนที่ผ่านมาการลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตทางเศรษฐกิจแอฟริกาใต้อย่างมหาศาล สหรัฐมีอำนาจมากเพราะดอลลาร์ และดอลลาร์เป็นเพียงกระดาษเท่านั้นนะครับ โดยกล่าวว่าการที่แอฟริกาพึ่งพาดอลลาร์นั้นจำกัดศักยภาพในการพัฒนา ของประเทศ ไปดูรายงานต่อของบราซิลนะครับ โดยลูราเตรียมตอบโต้ หากทรัมป์ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากบราซิล BBC รายงานว่าประธานาธิบดีลุยส์ อินาซิโอ ลูรา ดาซิลวาของบราซิลประกาศพร้อมตอบโต้สหรัฐ โดย โดนัลด์ทรัมป์นะครับเดินหน้าขึ้นภาษีนำเข้าบราซิล 50% ตามที่ขู่ไว้นะครับ คำประกาศของลูรามีขึ้นหลังจากที่ทรัมป์ส่งจดหมายขู่จะเก็บภาษี นำเข้าสินค้าจากบราซิลในอัตรา 50% เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไป โดยอ้างว่ามีสาเหตุมาจากการดำเนินคดีต่ออดีตประธานาธิบดี ยาอีโบโซนาโรซึ่งกำลังถูกดำเนินคดีในข้อหา พยายามทำรัฐประหารหลังจากพ่ายแพ้การเลือกตั้งให้กับลูรานะครับในการเลือกตั้งปี 2022 ที่ผ่านมาทรัมป์เรียกโบโซนาโรว่าเป็นผู้นำที่ได้รับความเคารพ อย่างสูงจากทั่วโลก และระบุว่าคดีนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น พร้อม เรียกร้องให้รัฐบาลบราซิลยุติสิ่งที่เขาเรียกว่าการล่าแม่มด กับอดีตผู้นำคนนี้ความเคลื่อนไหวของทรัมป์ ไม่ได้สร้างความแปลกใจนักเนื่องจากเขากับโบโซนาโรถือเป็นพันธมิตรกันมานาน ก่อนหน้านี้ในวันจันทร์ทรัมป์ยังเคยวิจารณ์บราซิลเรื่องการปฏิบัติต่อโบโซนาโรพร้อมเปรียบเทียบกับคดีความที่เขาเองเผชิญอยู่ในสหรัฐ สำหรับคำขู่ล่าสุดเรื่องการเก็บภาษี ลูราได้ตอบโต้อย่างแข็งกร้าวผ่านโพสต์บนแพลตฟอร์ม X โดยระบุว่าบราซิลเป็นประเทศอธิปไตย ที่มีสถาบันเป็นอิสระและจะไม่ยอมรับการ ควบคุม จากภายนอก เขายังประกาศด้วยว่าหากสหรัฐ เพิ่มภาษีแต่ฝ่ายเดียวบราซิลก็จะตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐในระดับเดียวกัน ทั้งนี้สหรัฐเป็นคู่ค้ารายใหญ่อันดับ2ของบราซิลรองจากจีน การขึ้นภาษีนำเข้าจาก 10% เป็น 50% หากมีผลจริง นะครับหลังวันที่1สิงหาคมย่อมส่งผลกระทบอย่าง รุนแรง ต่อเศรษฐกิจของบราซิลเลยทีเดียว นอกจากนี้ ลูรายัง โต้แย้งคำกล่าวอ้างของทรัมป์ที่ว่าบราซิลได้เปรียบดุลการค้ากับสหรัฐโดยชี้ว่าข้อมูลดังกล่าว ไม่ถูกต้องซึ่งข้อมูลของรัฐบาลสหรัฐก็ระบุว่าสหรัฐมีดุลการค้าเกินดุลกับบราซิลถึง 7,400 ล้านเหรียญใน ปี 2024 ที่ผ่านมา บราซิลเองเป็นคู่ค้าอันดับ 15 ของสหรัฐ โดยสินค้าหลักที่บราซิลนำเข้าสหรัฐได้แก่เชื้อเพลิง เครื่องบินและเครื่องจักร ส่วนสินค้าหลักที่ส่งออกไปยังสหรัฐได้แก่ก๊าซและปิโตรเลียม แร่เหล็กและกาแฟ ขณะเดียวกันสหรัฐยังได้ส่งจดหมาย เตือนไปยังอีก 22 ประเทศรวมถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้และศรีลังกา เกี่ยวกับการขึ้นภาษีเช่นเดียวกันแต่เฉพาะจดหมายถึงบราซิลเท่านั้น ที่กล่าวถึงประเด็น ทางการเมืองนอกเหนือจากการค้า ขาดดุล ในจดหมายทรัมป์ยังประณามคำสั่งของศาลบราซิลที่ให้ระงับบัญชีโซเชียลมีเดียบางรายซึ่งรวมถึงแพลตฟอร์ม Truth Social ของ Trump Media ที่ทรัมป์ เป็นเจ้าของ หลักโดยเขากล่าวหาว่าบราซิลมีคำสั่งลับและผิดกฎหมายที่มุ่งเซ็นเซอร์เนื้อหา ในสหรัฐ ลูลาโต้กลับว่าคำสั่งเหล่านั้นมีเป้าหมายเพื่อปกป้องสังคมบราซิลจากเนื้อหา แห่งความเกลียดชังการเหยียดเชื้อชาติสื่อลามกเด็กการหลอกลวงและคำพูดที่คุกคามสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพประชาธิปไตย ราฟาเอล กอเตสนักรัฐศาสตร์จากบริษัทที่ปรึกษา Tendencia Consultoria ให้สัมภาษณ์กับ BBC News Brazil ว่า ท่าทีของทรัมป์อาจกลับเป็นผลดีต่อลูราในประเทศ ทุกครั้งที่ทรัมป์หรือผู้นำอนุรักษ์นิยมแทรกแซงประเด็นการเมืองในประเทศอื่นผู้นำ ฝ่ายตรงข้ามมักจะได้คะแนนความนิยมกลับคืนมา เขายกตัวอย่างกรณีที่เคยเกิดขึ้นในประเทศเม็กซิโก แคนาดา และออสเตรเลีย ด้านเครโอมาเดอซูซานักวิเคราะห์จากดามา Politics ให้สัมภาษณ์กับ BBC News Mano ว่า หากรัฐบาลลูลาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนและเป็นเอกภาพในการตอบโต้ครั้งนี้ ก็อาจทำประตูใส่ทรัมป์ ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ไปดูการเร่งสะสมทองคำของ จีนหลังจากที่ ทาง จีนเองต้องเผชิญ กับสงครามการค้ากับ สหรัฐนะครับรวมทั้ง ความตึงเครียดทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกทำให้จีนเร่งสะสมทองคำนะครับเอเชียไทมส์รายงานว่าการ เร่งรีบซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจีนบ่งชี้ว่าผลกระทบจากการดำเนินนโยบายการคลัง ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น โดยผู้เชี่ยวชาญมองว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการกักตุนทองคำ ในราคาที่สูงเป็นประวัติการณ์นี้คือการลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐซึ่งขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของโดนัลด์ทรัมป์ที่ว่าการลดภาษีหลายล้านล้านดอลลาร์จะสามารถชดเชยตัวเองได้และยังเป็นการตอบสนองต่อแผนภาษีที่ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายของทรัมป์เองนะครับ คณะกรรมการเพื่องบประมาณของรัฐบาลกลางที่มี ถือว่ามีความรับผิดชอบนะครับหรือ Committee for a Responsible Federal Budget ในกรุงวอชิงตันดีซี เรียกร่างกฎหมายที่สวยงามยิ่งใหญ่นะครับ One Big Beautiful Bill ที่พรรครีพับลิกันเพิ่งผ่านการอนุมัติว่าเป็นกฎหมายปรองดอง ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งจะเพิ่มหนี้สาธารณะอีก 4.1 ล้านล้านดอลลาร์จนถึงปี 2577 และอาจพุ่งถึง 5.5 ล้านล้านดอลลาร์หากข้อกำหนดชั่วคราว ถูกทำให้กลายเป็นเรื่องถาวรในขณะที่กระทรวงการคลัง ของรัฐบาลทรัมป์นะครับวางกลยุทธ์การจัดหาเงินทุนสำหรับการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ซึ่งจะต้องพึ่งพาจีนและประเทศอื่นๆในเอเชียซึ่งเป็นผู้ถือครอง หนี้สาธารณะรายใหญ่ของสหรัฐรายใหญ่ที่สุดนะครับ เจ้าหนี้ของสหรัฐนะครับในเอเชียมีทั้งญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งกำลังเผชิญกับภาษีตอบโต้ของทรัมป์นะครับที่อัตรา 25% ทั้งนี้ แนวโน้มนะครับในตลาดทองคำก็บ่งชี้ว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามแผนโดยเฉพาะยิ่งเมื่อธนาคาร ประชาชนจีนนะครับ People's Bank of China ได้เพิ่ม ทุนสำรอง เป็นทองคำนะครับอย่างเป็นทางการ เป็นเดือนที่ 8 ติดต่อกันในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แม้ว่าราคาจะซื้อขายใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ การถือครองทองคำของธนาคารกลาง จีนนะครับเพิ่มขึ้น 70,000 ทรอยออนซ์นะครับเมื่อเดือนที่แล้วและนับตั้งแต่การซื้อของธนาคารกลางในปัจจุบันเริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤศจิกายนได้เพิ่มทองคำ 1.1 ล้านทรอยออนซ์นะครับหรือประมาณ 34.2 เมตริกตัน ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นและ การกักตุนของธนาคารกลางร้อนแรงขึ้นหลังจากชนะ การเลือกตั้งที่ไม่มีใครคาดของโดนัลด์ทรัมป์ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา หรือนับตั้งแต่ยุคทรัมป์ 2.0 เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ในเดือนมกราคมปีนี้ คริสชานโกปอลนะครับนักวิเคราะห์ จากสภาทองคำโลก หรือ World Gold Council นะครับกล่าวว่าการซื้อทองคำ สุทธิของปักกิ่งตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันสูงถึง 19 เมตริกตัน ซึ่งสะท้อนการที่จีนกำลังพิจารณา ลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐทรัมป์ นะครับ กลับมาดำรงตำแหน่งพร้อมกับแผนการที่ใหญ่กว่าเดิมในการ จำกัดความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐหรือ US Federal Reserve และเร่งการเพิ่มขึ้นของหนี้รัฐบาลสหรัฐสู่ระดับ 30 ล้านล้านดอลลาร์และสูงกว่านั้นในขณะเดียวกันความโปร่งใสของสาธารณะและเสรีภาพสื่อ กำลังลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ยากขึ้นสำหรับนักเศรษฐศาสตร์ภาคเอกชน ที่จะประเมินสถานะที่แท้จริงของแนวโน้มการคลังของวอชิงตัน ไม่น่าแปลกใจนะครับที่การลดลง ของค่าเงินดอลลาร์ถึง 13% ตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้ ถูกมองว่ากำลังมีการเร่งตัวขึ้นนะครับ แม้ว่าการซื้อดอลลาร์จะพุ่งสูงขึ้นในบางวงการในขณะที่ทรัมป์เรียกเก็บภาษี 50% ใหม่กับทองแดง และ กับทองแดงรวมทั้งประเทศบราซิลนะครับ ลอสัน วินเดอร์นักวิเคราะห์จาก Bank of America ระบุว่าเราคิดว่าธนาคารกลาง กำลังซื้อทองคำเพื่อกระจายทุนสำรองลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐและป้องกันความเสี่ยง จากภาวะเงินเฟ้อและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นแนวโน้มที่เราคิดว่าจะดำเนินต่อไปโดยเฉพาะท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาษีของสหรัฐและความกังวล เรื่องการขาดดุลงบประมาณ TS Lombard ยังคงยึดมั่นในสถานะขาย short นะครับหรือว่า short position ของเงินดอลลาร์โดยเรียกมันว่าของขวัญที่ให้ไม่หยุด ดานิเอล ฟอล อาเลนนักกลยุทธ์ของ TS Lombard กล่าวว่าการโจมตีของทรัมป์ต่อธนาคารกลางของสหรัฐและความ ปรารถนาอย่างชัดเจนของเขาที่จะให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง ยิ่งเพิ่มมุมมองนั้นนะครับ ดอลลาร์ยังคงมีมูลค่าสูงเกินไปตามตัวชี้วัดอัตราแลกเปลี่ยนต่างประเทศ ส่วนใหญ่ การซื้อ ทองคำของธนาคารกลางมีความคึกคัก เป็นพิเศษในหมู่รัฐบาลที่ไม่เป็นมิตรกับผลประโยชน์ของสหรัฐโดยเฉพาะรวมถึงจีน อียิปต์ ฮังการี อินเดีย คาซัคสถาน คีร์กิสถาน ปากีสถาน ตุรกี อุซเบกิสถาน และรัฐในอ่าวอาหรับ เช่น กาตาร์ ประเทศสมาชิก BRICS ได้แก่บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ไม่ได้ปิดบังความปรารถนาที่จะลดบทบาทของดอลลาร์ การผลักดันเพื่อสร้างทางเลือกอื่นแทนดอลลาร์อาจเร่งตัวขึ้นในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ กำลังเพิ่มความกดดันต่อบราซิลนะครับโดยเชื่อมโยงภาษี 50% กับสิ่งที่เขาเรียกว่าการโจมตีของบราซิล ต่อบริษัทเทคโนโลยีของสหรัฐและการดำเนิน การล่าแม่มดนะครับหรือว่า Witch Hunt ต่ออดีตประธานาธิบดี แจ โวลโซนาโร สมาชิก BRICS เองนะครับอาจถูกมองว่าการโจมตีครั้งนี้ในบริบทของความพยายามของทรัมป์ที่จะใช้อำนาจทางการเงินเป็นอาวุธ เป็นคำขู่ของทรัมป์ที่จะลงโทษประเทศที่ลองใช้สกุลเงินอื่นนะครับ เรื่องนี้อาจจะไม่ได้รับการตอบรับที่ดีในตลาดสกุลเงินนะครับ จอร์จ นะครับซาราเวโรสนะครับนักเศรษฐศาสตร์จาก Deutsche Bank กล่าวว่าแนวคิดนี้ท้าทายลักษณะ ที่เปิดกว้างของตลาดทุนของสหรัฐโดยการ ใช้การเก็บภาษีจากการยึดครองสินทรัพย์ของสหรัฐของต่างชาติอย่างชัดเจนเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจของสหรัฐซึ่งเสี่ยงต่อการสร้างขอบเขตให้กับรัฐบาลสหรัฐสามารถเปลี่ยนสงครามการค้า ให้เป็นสงครามทุนได้หากต้องการ ซงหยวนโซอี้หลิว นักเศรษฐศาสตร์จากสภาความ สัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับหรือว่า Council on Foreign Relations เตือนว่าการถูกมองว่าใช้อำนาจดอลลาร์เป็นอาวุธมีต้นทุน ตัวอย่างเช่นการอายัดการเข้าถึงทุนสำรอง สกุลเงินของประเทศคู่แข่ง ดังที่ทีมของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐทำกับรัสเซีย เพื่อตอบสนองต่อการรุกรานยูเครนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ยิ่งสหรัฐใช้มันมากเท่าไหร่ประเทศอื่นๆก็จะยิ่งกระจายความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้น เนื่องจาก เหตุผล ทางภูมิ รัฐศาสตร์ ในส่วนของจีนเองนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนได้ลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือ US Treasuries นะครับ ลงมาอยู่ที่ระดับ 760,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐทำให้ญี่ปุ่นเป็นผู้แบกรับภาระในฐานะ นะครับ ผู้ถือ หนี้รัฐบาลสหรัฐอันดับต้นนะครับอยู่ที่ ประมาณ 1.1 ล้านล้านดอลลาร์ สหรัฐอยู่ โรดริโก คาดริลนะครับนักกลยุทธ์จาก National Australia Bank กล่าวว่าดอลลาร์ยังคงมีอิทธิพล เหนือกว่าด้วยเหตุผลหลายประการ แต่ เขาเสริมว่าในขณะที่ทรัมป์เพิ่มความกดดันต่อ BRICS มันอาจเร่งให้เกิดการเคลื่อนย้ายออกจากดอลลาร์ซึ่งจะส่งผลกระทบ อย่างมีนัยยะสำคัญต่อภูมิรัฐศาสตร์ รวมทั้งเรื่องของทางด้าน การเงินนะครับ และความขัดแย้ง ทางด้านการ ทหารหรือว่าความมั่นคง อีกด้วย นะครับเนื่องจากว่าดิมิทรี เทรนินนะครับนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ชื่อดัง ของทางด้านรัสเซียได้ออกมาเตือนว่าสงครามที่แท้จริงระหว่างรัสเซีย กับชาติตะวันตกจะไม่หยุดอยู่แค่ยูเครนแต่จะขยายไปสู่เวทีโลก พร้อมชี้ว่าความขัดแย้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เทรนินระบุว่าแม้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐจะมีสไตล์การสื่อสารที่หวือหวา และขัดแย้งในตัวเองแต่ก็ไม่ควรประเมินค่า สูงเกินไป หรือว่าต่ำเกินไปนะครับเพราะว่าทรัมป์ไม่ใช่กษัตริย์ของอเมริกาและการปฏิวัติทรัมป์ที่หลายฝ่ายคาดหวังนะครับกลับกลายเป็นการปรับตัวเข้าหาสถาบันหลัก ของสหรัฐมากยิ่งขึ้น ในบริบทนี้นะครับเทรนินชี้ว่าควรประเมินผลลัพธ์ชั่วคราว ของปฏิบัติการทางการทูตพิเศษของรัสเซียโดยตลอดช่วงที่ผ่านมามีการติดต่อระหว่างผู้นำสองประเทศถึง6ครั้ง การเจรจาระดับรัฐมนตรีต่างประเทศและเจ้าหน้าที่ความมั่นคงหลายรอบ รวมถึงการติดต่อในระดับอื่นๆอย่าง ต่อเนื่อง ผลลัพธ์เชิงบวกที่เห็นชัดคือการฟื้นฟูช่องทางเจรจาระหว่างรัสเซียกับสหรัฐซึ่งเคยถูกตัดขาด ในยุคของโจไบเดนการเจรจานี้ไม่ได้จำกัดแค่ยูเครนแต่ยังครอบคลุมความร่วมมือด้านภูมิรัฐศาสตร์การขนส่งกีฬาและประเด็นอื่นๆแม้จะยังไม่มีน้ำหนักเชิงยุทธศาสตร์ในทันที แต่ก็เป็นรากฐานสำคัญสำหรับสานต่อความร่วมมือในอนาคต สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ